มาแล้วจ้ะอ๋อ คิดว่าใคร ดมอะไรหรอ
ฉันตามกลิ่นมา กลิ่นหอมมากเลยอะ
กลิ่นอะไรหอมชื่นใจใช่ไหม
เธอทำอะไรอะ
แหมดมเหมือนหมาเลยนะ
บ้านฉันเลี้ยงแมว เฮ้ยบ้านเธอทำอะไรเนี่ย
ข้าวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนเหรอ
ไม่ใช่ข้าวสารไปหุงกับทุเรียนไง หอมไม่ถึงบ้านเธอเลยเหรอไก่
โอ้เอาข้าวไปหุงกับทุเรียนก็ได้ด้วยเหรอ
ถูกต้อง
คิดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยขอชิมหน่อยสิ
จะชิมเหรอมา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  มาละจ้า ข้าวทุเรียนหอมไหม หอมไหม
อุ้ยหอมสิอุ้ย
หอมด้วย
ไอ้ข้าวทุเรียนจานเนี้ยนะที่กลิ่นลอยไปถึงบ้านฉันเลยเนี่ยนะ
ใช่แต่ฉันไม่เอากับข้าวให้นะอยากให้ชิมข้าวทุเรียนว่ารสชาติจริงๆอ่ะอร่อยกว่าข้าวเหนียวทุเรียนไหม ฉันว่าอร่อยนะ
ฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
ลองดู เป็นไง
อร่อยลืมกลืนเลยอะ
อร่อยลืมกลืน
แต่จริงๆนะน่าจะมีทุเรียนโปะสัก 3-4 ภูนะอุ้ยอร่อยกว่านี้อีก
สองสาวอ่ะกินไปหมดแล้ว
ฉันว่านะ
อ่ะ
ไอเดียเธอดีอย่างเงี้ยนะ ยังไม่มีใครเคยทำเลยไอ้ข้าวทุเรียนอย่างเงี้ย เธอทำข้าวทุเรียนได้เธอก็ต้องทำกับข้าวชนิดอื่นที่เป็นทุเรียนได้อะไรดีนะ
อะไรอ่ะอ๋อคิดออกแล้วไม่ต้องพูดเดี๋ยวทำให้กินรอดูรอดูรอดู สัก 4-5 เมนูเปิดร้านก็ดีเนาะ เออเข้าท่านะ
ไปเปิดร้าน
อืม
สวัสดีค่ะป้ายู
โอ้ยน้องน้ำวันนี้กินอะไรจ๊ะ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พาเพื่อนมากินข้าวด้วยค่ะป้ายู
สวัสดีค่ะ อุ้ยตายละสวยทั้งคู่เลย
ใช่ไหมคะ พามาฝากท้องค่ะ งั้นวันนี้น้ำขอ
เดี๋ยว ท้องแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ หมายถึงท้องว่างค่ะป้ายู
โอ้ยตกใจหมดเลย
อ่ะมิวแกเลือกก่อนสิ
งั้นหนูเอาข้าวไข่เจียวค่ะ
ข้าวไข่เจียวจ้ะ
น้ำก็ขอข้าวไข่เจียวเหมือนกันค่ะ
อุ้ยกินแต่ไข่เจียวไม่เบื่อเหรอ
ข้าวไข่เจียวป้ายุอร่อยที่สุดนี่คะ
น้ำพูดจนต้องอยากมาชิมเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ขายอาหารตามสั่งแล้วนะ
เอ้า ยังไงคะป้ายุ
อาหาร เสี่ยงดวงตามใจแม่ค้าเดี๋ยวดูนะวันนี้แม่ค้าจะจัดอะไรให้เมนูพิเศษ
อุ้ย
รอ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 จ้ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้เขามีลูกเล่นเนาะแก
ก็เหมือนหนูไงแหม
เอ้ย
ฝากท้อง แหมตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
รอแป๊บนึงนะแก
มาแล้วจ้า
อุ้ย
เคยร้องเพลงกอไก่ไหม
ข้าวไก่
กอเอ้ยกอไก่เหมือนตอนอนุบาลไงกอเอ้ยกอไก่ขอไข่มีทุเรียน
ไก่ ฮะ
เอาละเอาละไม่บอกต้องชิมดูก่อนนะจ๊ะ
อุ้ย
อร่อยไม่อร่อยบอกด้วยล่ะ
อุ้ยระดับป้ายูละ ปะลองชิมเลยไหมแก
ลองชิมนะ
มันยังไงขอไข่มีทุเรียน หุยแก อร่อย อร่อยมาก แก สูตรป้ายู หุยแก อร่อย อร่อยมาก แก สูตรป้ายู หืมแก ฉันว่ามันเหมือนทุเรียนนะ
ฉันว่าฉันได้กลิ่นเหมือนกัน
ใช่ไหม
ชิมอีกทีสิ แก เนื้อมันแบบ หมอนทอง
ฉันว่าฉันมี
อืม
หืม ฉันว่านะป้าแกมีสูตรเด็ดทำไมช่วงนี้คนถึงเข้าเยอะ
เออว่ะอร่อยมากเลยอะเอาอีกจานไหม
สองสองเลย
ป้าคะสองเลยค่ะ
หนูขอกลับบ้านค่ะป้า
โอ้โหติดใจใช่ไหม
อร่อยมาก
ที่สุดค่ะที่สุด
อร่อยสุดยอดเลยอะแก อร่อยมากเลยอะ
ที่สุด
ไป ป้าคะเดี๋ยวเก็บเงินเลยค่ะ
จ้า
ฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยอะเดี๋ยววันเนี้ยฉันเลี้ยงเองไปจ่ายตังค์
อุ้ยแก สปอร์ตมากวันหลังฉันจะพามาอีก
เท่าไหร่คะ
300จ้า
อืม
เป็นยังไงมั่ง
อร่อยมากเลยค่ะป้า
ไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่เลยค่ะนี่ค่ะ300
มันก็แน่อยู่แล้วแหละจะบอกว่าที่เดียวในประเทศไทยก็ได้นะ ร้านแรกที่คิดเมนูไข่เจียวทุเรียน พรุ่งนี้หมดหนูใหม่นะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
จ้า
ไป